สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งพามาเที่ยวตลาดค่ะ ชื่อว่าตลาดฮูเซนอยู่กลางกรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะคะ ดูบรรยากาศที่นี่มองเห็นก็น่าจะเหมือนกับตลาดขายของที่ระลึกทั่วๆไปตามเมืองใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสีสันก็คึกคักนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศผู้คนต่างก็มาจับจ่ายที่นี่ค่ะ เป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอัลอาซานะคะ ดังนั้นเนี่ยทางนักศึกษาไทยที่มาเรียนอยู่ที่นี่ก็คุ้นเคยกับตลาดนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ คนที่มาตลาดนี้เด่นๆต้องมาซื้ออะไรคะ
ต้องมาซื้อของพวกของฝากเช่นคริสตัลก็มีแล้วก็ไอ้พวกชุด หลากหลายเช่นชุด ของเหมือนกับทองของเช่น
เหมือนกับทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นภาชนะแล้วก็เป็นเครื่องประดับ
แล้วก็เศษกำไล แล้วก็
กำไล
ชุดเนี่ย ใส่
เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ ที่นี่ถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆแล้วเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าคะ
ก็เป็นใช่ก็เป็นตลาด ในใจกลางเมืองที่ว่าได้ครับเป็น
ค่ะ จะบอกว่าใหญ่ที่สุดในไคโรก็ว่าได้
ก็ของ
มีของหลากหลายแล้วก็ราคาถูกนะคะ นักศึกษาจะคุ้นเคยกับตลาดนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
มาทุกวันบางทีก็มาเกือบทุกวันแล้วแหละเวลามาโรงเรียนแล้วก็กลับทางนี้ ก็มีบ้างที่นักศึกษาที่มาพักที่นี่ก็มีใกล้หน้ามหาลัยนะครับแล้วก็หลังเนี่ยก็มี
อ๋อ อาคารนี้ก็คือเป็นที่พักเหมือนห้องเช่าหอพัก
ที่พัก หลังนี้ไม่ใช่
ค่าครองชีพที่นี่สูงไหมคะ
อาชีพไม่สูงหรอกประมาณ ถ้าอยู่ที่ เด็กนักเรียนที่จะใช้อยู่ที่ส่วนตัวจะใช้เท่าไหร่ต่อเดือนเช่น
ค่ะ
ประมาณ 5,000 หรือว่า 3,000 กว่าหรือ 7,000 ก็อยู่ที่ตลาดบุคคลนั่นแหละว่าจะใช้เท่าไหร่บริหารเงิน
ค่ะ ค่ะ จะประหยัดหรือไม่ประหยัดใช่ไหมค่ะ ของเด่นเขาอยู่ในร้านเขาก็เลยพาเข้ามาในร้านนะคะ
แบบนี้ดู
นี่ส่วนใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ ส่วนใหญ่ราคาเท่าไหร่
อันละ90อันละ 90ครับอันเล็ก 35
เหมือนกันหมดเลย อันเล็ก 35
35ปอนด์
อันนี้90
อันนี้ 30อันนี้20
อ๋อ มันก็เหมาะกับซื้อเป็นของฝากเนาะ อันนี้30อันนี้20อันเล็กๆ อันไหนที่คนนิยมมากที่สุด
นิฟาร์ติติตุตันคามอนฟารา
อ่า
ฟารา
ตุตันคาเมนฟาโรห์แล้วก็พระนางเนเฟอร์ติติ
นิฟาร์ติติ
เนเฟอร์ติติอันนี้คือ30นะ
อันละ30
ค่ะ
เอ้คนละอันลดได้
ก็ หลายๆอันลดได้
หลายๆอันลดได้
หลายๆอันลดได้ และนี่ก็เป็นเพียงร้านหนึ่งนะคะ ใน ตลาดฮูเซนแห่งนี้ ซึ่งนักเรียนไทยรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวไทยมาเยอะทีเดียวทำให้คนขายบางร้านเช่นร้านนี้พูดภาษาไทยคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ไม่เคยมาก็สามารถที่จะลองทำการบ้านหาข้อมูลมา แล้วก็หวังว่าครั้งหนึ่งท่านอาจจะได้มาสัมผัสแล้วก็มาท่องเที่ยวที่นี่ก็เป็นไปได้นะคะ และนี่ก็คือ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งจากตลาดฮูเซน กลางกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ